สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
พบกับช่องแมวกินโชว์ครับ
นะ อย่างป้าแมว
พบกับช่องแมวกินโชว์
พบกับช่องแมวกินโซ
ชื่อว่าหยังหามชื่อว่าหยัง
กูน
กูนครับเหรอ
กูนครับ
กำลังกินหยังอยู่
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
กินมืดบ่เนี่ยเอ้ามืดอยู่บ่เนี่ย
เมื่อ
ป้าคือกินเก่งแท้สะ นี่เด้
เอา
สวัสดีค่ะละแม่
สวัสดีค่ะ
น้องหยัง
ปลาทู
กินมืดบ่ปลาทู
เมื่อ
ป้าคือมีแต่คนกินเก่งๆแท้ ไปตาไปเลี้ยงอยู่บ่นี่ ผู้ใดเลี้ยงนี่ ผู้ใดซื้อเลี้ยงนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่
ปลาอ้อม
ป้าผู้ มันเหื่อยนะเสร็จแน่นะ เอ้ยไอ้เงยหน้าขึ้นมาเบิ่งแน่เงยหน้าขึ้นมาเบิ่งแน่ อืม ป้าดกินเก่งขนาดลานผู้ใดอันนี้ลานไผอันนี้ ฮะ
หลานยายปีก
<laughs> ลานลานยายปีก <laughs> ยายปีกสอนไว้ไหนกินหลายๆบ่ยายปีกบ่ ฮะ ยายปีกว่าสอนไว้ไหนก็ กับหน่อยใส่ข้าวหลายๆบ่ <laughs> เดี๋ยวข้าวอันข้าวสันใดข้าวกำปั้นกับน้อยๆบ่ <laughs> แซ่บบ่ ผู้สาวอยู่โรงเรียนซื้ออันใดผู้สาวอยู่โรงเรียนค่ะ
ว่า ฟ้า
ซื้ออันใด
ฟ้า
ฟ้า
ฟ้าซื้อว่าฟ้าใส
ฟ้าใส ป้าซื้อว่าฟ้าใสผมมีผู้สาวอีกบ้าน ป้าด อืมอันนี้ยังบ่ห้าวฮอดน้องน้องสิมืดล่ะ ป้า อันนี้ปลาทูอันนี้น้องกูล ป้าสู่น้องกูลก็บ่ได้ น้องกูลสิมืดแล้ว สามาซิมแน่จ้ะนานมืดแต่ซิมเด้อนี่
อย่าลูก
ซิมเด้อนี่เด้อ เพิ่นห่วงโอ้ย ห่วงผัดกินช้าแท้ ปาด ปาดมืดปาดหยักแล้วอันนี้เสือ ใส่เบิ่งฮื้อเสื้อเบิ่งดูพุงค่ะเบิ่งดูพุง <laughs> ไปเบิ่งดูพุง <laughs> บ่าวกูลคนโก้ อันนี้นางปลาทู ผมหยอง <laughs> ปาดมืด อ่ะมันมืดเลยบ่น้ำนี่น้ำเด้เรืออยู่บ่น้ำ
เหลืออยู่
เรืออยู่ <laughs> น้องมืดเลยได้น้องมืดเลยได้ อิ่มอยู่บ่นี่
บ่อิ่ม
บาดบ่อิ่มปาดเบิ้นอีกจากถ้วย
สาม
ปาดเบิ้นสามบุ ปาดลูกผู้ใดสมากินเก่งแท้ เฮ็ดได้สิเลี้ยงไหวแบบนี้ฮะ สิเลี้ยงไหวอยู่บ่แบบนี้ปาดผู้
ขอให้
โพดแล้ว บ่มี เอฟ ซี ส่งมาให้กินบ่นี่ <laughs> ผู้ใดสิเป็น เอฟ ซี ส่งมาให้ ป้า เอฟ ซี ก็ฮอดสิเลี้ยงบ่ไหวแล้วแบบนี้เบิ้นได้อีกเป็นสามถ้วยเพราะว่า <laughs> ถ้า เอฟ ซี ท่านไหน จะช่วยอุดหนุนการกินของน้องกูล <laughs> ทักมาได้เด้อค่ะ ทักมาได้นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนจะอุดหนุน เรื่องการกินของน้องกูล น้องกินเก่งมาก <laughs> ปาดเหลื่อมปาดติโต ไปตาถ่ายลงซ่องอยู่เลย ไปตาถ่ายลงซ่องอยู่แบบนี้สื่อ ปาดกินเก่งแท้น่ะ ปาด ปลาทูยังมามืดเลย น้องมืดอะป้าเกี้ยงน้ำก็บ่เหลือป้าไปตาเลี้ยงไหวอยู่บ่แบบนี้ เอามาหำกะเว้าดู
อยากอีก
อ่า บอก เอฟ ซี เอฟ ซี ไอ ส่งมาเลี้ยงหน่อยเด้อว่าสิล่ะวะ
โอ้
เอฟ ซี ท่านไหนไออยากติดตามแล้วส่งมาเลี้ยงน้องกูลนี่เด้อ น้องกูลกินเก่ง <laughs> อันถ้วยนึงยังบ่พอยังอยากเบิ้ลอีกสามถ้วย ป๊าดติโต เสร็จแน่ปะคำเอ้ย ผู้กินกระเหือยพร้อมอาดเอาเสื้อผู้บ่เสร็จผู้ โพดโพดโพด อืม อ่ะสวัสดีครับดูวันนี้แล้วเร็ว
สวัสดีครับ
ปะทู
นี่ค่ะ